ศาลนัดชี้ชะตากบฏกปปส.ชุดเล็กขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร จากกรณีการชุมนุมในนามกลุ่มกปปส.มีการเป็นนักรบศรีวิชัย นักรบตะนาวศรีกลุ่มกระเบนธง บุกรุกเข้าไปในสถานที่ราชการและหน่วยงานต่างๆ ขัดขวางต่อสู้ขู่เข็ญเพื่อไม่ให้รัฐบาลปฏิบัติหน้าที่ได้ ประกาศปิดกรุงเทพมหานคร BANGKOK SHUT DOWN ตั้งเวทีปราศรัยปิดกั้นการจราจรสาธารณะทั่วกรุงเทพรวม 7 แห่ง โดยรอบเวทีชุมนุมได้นำเครื่องกีดขวาง อาทิ รั้วลวดหนาม แท่งแบริเออร์ยางรถยนต์ พร้อมกับจัดตั้งกองกำลังรักษาพื้นที่ นอกจากนี้กลุ่มผู้ชุมนุมได้ขัดขวางการรับสมัครเลือกตั้งสส ระหว่างวันที่ 23-27 ธันวาคม 2556 และการใช้สิทธิของประชาชนในการลงคะแนนล่วงหน้าวันที่ 26 มกราคม 2557 ซึ่งจะมีการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 โจทยื่นฟ้องขอให้ศาลพิพากษาลงโทษพวกจำเลยตามความผิด คดีนี้ศาลอาญาได้เลื่อนอ่านคำพิพากษาแกนนำกปปส.ชุดเล็ก ชุมนุมขัดขวางการเลือกตั้งวันที่ 1 ธันวาคม 2566 เหตุยังพิจารณาคดีไม่แล้วเสร็จ ต้องพิจารณาเอกสารกว่า 40,000 แผ่น โดยจำเลยทั้งหมดให้การปฏิเสธขอต่อสู้คดีและได้รับการประกันตัวจนกระทั่งในวันที่ 1 ธันวาคม เมื่อเวลา 9 นาฬิกาที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก นายนัสเซอร์ยีหมะ นายอุทัยยอดมณี นายนิติธรล้ำเหลือ หรือทนายนกเขา นางสาวจิตภัทรหรือตันกฤษดากร นายพานสุวรรณณแก้ว นายประกอบกิจอินทอง และนายกิติศักดิ์ปกติ จำเลยในคดีมั่วสุมเป็นกบฏ สมคบกันใช้กำลังประทุษร้าย เพื่อล้มล้างหรือเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ ต่อต้านการบริหารราชการแผ่นดินและขับไล่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้พ้นจากตำแหน่ง พร้อมทนายได้เดินทางมาศาลเพื่อฟังคำพิพากษาศาลชั้นต้นในความผิดฐานร่วมกันมั่วสุมเป็นกบฏสมคบกันใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อล้มล้างหรือเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ
จริงก็มีอยู่สองคดี ที่ฟังคำพิพากษาอยู่ในบัลลังก์เดียวกัน คดีแรกก่อนคดีแรกก็เป็นเรื่องกรณีที่นายธลิตเพ็งดิต ได้มายื่นคำร้องขอรื้อฟื้นคดีอาญาใหม่ ในคดีที่เขาเคยต้องคำพิพากษาให้จำคุก โดยอ้างว่า กรณีปปช.ได้มาฟ้องท่านสุเทพเกี่ยวกับเรื่องโรงพักทดแทน นะครับเขาก็มายกขึ้นบอกว่าเขาไม่ควรจะต้องติดคุกศาลนัดมาวันนี้เหมือนกันนี่คือคดีที่หนึ่ง สำหรับคดีที่สองก็จะเป็นเรื่องคดีกบฏนะคดีกบฏเนี่ยจะมีอยู่หลายส่วน ก็คือว่าคดีแรกก็เป็นกบฏใหญ่เป็นกบฏเล็ก3คน4คนคดีที่2เป็นกบฏใหญ่39คนคดีนี้เราเรียกว่าเป็นกบฏกลางนะครับกบฏกลาง7คน ก็จะมีคุณกันจิตพัฒน์ คุณอาจารย์กิติศักดิ์ปกติแล้วก็ ทนายนพเขา นิติธรล้ำเหลือแล้วก็อุทัยยอดมณีผู้ประสานงานคปท.กับพวกอีก 2-3 คนรวมเป็น7คน วันนี้ศาลก็ นัดฟังคำพิพากษา จากการที่เคยเลื่อนมาครั้งหนึ่งซึ่งข้อหาหรือว่า พฤติกรรมเนี่ยก็จะเป็น อย่างเดียวกับกรณีของ ท่านสุเทพเทือกสุบรรณกับพวกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องรอดูผลของคำพิพากษาก่อน
โดยอัยการโจทยื่นฟ้องเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2562 สรุปว่าเมื่อระหว่างวันที่ 23 พฤศจิกายน 2556 ถึง 1 พฤษภาคม 2557 จำเลยกับพวกซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือกปปส.โดยมีนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.จำเลยที่ศาลพิพากษาลงโทษได้ร่วมกันกับพวกจำเลยคดีนี้มั่วสุมเป็นกบฏสมคบกันใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อล้มล้างหรือเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญต่อต้านการบริหารราชการแผ่นดินและขับไล่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้พ้นจากตำแหน่งยุยงปลุกระดมให้ประชาชนกระด้างกระเดื่องที่ห้องพิจารณา 807 ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาล ด้านนายสวัสดิ์เจริญผลทนายความในคดีกล่าวว่าคดีนี้เป็นกบฏกปปส.ชุดกลางจำเลย 7 คน โดยศาลชั้นต้นนัดฟังคำพิพากษาในความผิดฐานร่วมกันมั่วสุม เช่นเดียวกันกับกรณีของนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีและแกนนำกปปส.ผู้สื่อข่าวถามถึงแนวโน้มคำพิพากษาของศาลจะเป็นในลักษณะเช่นเดียวกันกับนายสุเทพที่พิพากษาจำคุกหรือไม่ต้องยอมรับว่าการชุมนุมมีผู้รักชาติรักแผ่นดินมาร่วมกันเป็นจำนวนมากดังนั้นพฤติการที่จะแยกออกเป็นกลุ่มและในแต่ละกลุ่มพฤติการก็จะต้องแยกออกเป็นรายบุคคลอีกซึ่งมองว่าตามหลักการทางอาญาแล้วการพิจารณาแบบเหมารวมไม่สามารถทำได้ ส่วนแนวทางในการต่อสู้คดีนั้นขอยืนยันว่าเป็นการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญไม่ได้ใช้ความรุนแรงรวมถึงลักษณะของการปราศัยเช่นนางสาวจิตภัทรก็เป็นการแปลเนื้อหาข่าวสารให้ผู้สื่อข่าวต่างประเทศเข้าใจเพื่อไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อนในการรายงานข่าว อย่างไรก็ตามเราเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมและพร้อมน้อมรับคำตัดสินของศาล
คืออย่างนี้ครับคือเราต้องยอมรับว่าการชุมนุมนี่มีประชาชนมี พี่น้อง ผู้รักชาติรักแผ่นดินนี่มาร่วมชุมนุมกันจำนวนมากเพราะฉะนั้น พฤติกรรมเขาจะแยกแต่ละกลุ่ม ว่ากลุ่มเนี้ยมีพฤติกรรมยังไงบ้าง แล้วในแต่ละกลุ่มก็ยังแยกออกเป็นตัวบุคคลอีกว่าไม่ใช่ว่าผมไปร่วมชุมนุมแล้ว ใครไปกระทำความผิดผมจะต้องผิดด้วยหมดมันไม่ใช่ หลักการในทางอาญามันต้องแยกการกระทำ ถ้าเกิดว่าทุกคนไปร่วมชุมนุม แล้วคนทำไม่ทำต้อง ผิดเหมือนกันหมดนี่ มันก็เหมือนกับการห้ามชุมนุมถูกไหมครับเราอาจจะไปชุมนุมด้วยความบริสุทธิ์ของเรา แต่ว่าเราไม่รู้ดิในที่เกิดเหตุมันจะมีเหตุอะไร เพราะนั้นการจะมาเหมารวมนี่ผมมองว่าในหลักกฎหมายมันน่าจะ ไม่ได้
แล้วคดีนี้พี่ในฐานะทนายจำเลยนี่ต่อสู้
นะครับแต่
คดีอย่างไร ที่ผ่านมา
การต่อสู้นี่เราก็บอกว่าหนึ่งการชุมนุมของเรานี่เป็นการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญ แล้วก็สองในการต่อสู้เราไม่ได้ใช้ความรุนแรง ถึงแม้มีการปราศัยต่างๆก็ตามเราก็ว่าเป็นการปราศัยตามสิทธิ นะครับตามสิทธิที่เราเอาเรื่องมาปราศัยแล้วอย่างจำเลยในคดีนี้ กรณีคุณตั้นนี่ คือเป็นการแปลครับเป็นการแปลเวลามีข่าวมีอะไรเนี่ยแปลให้ผู้สื่อข่าวต่างชาติได้เข้าใจ ไม่นั้นผู้สื่อข่าวต่างชาติเขาเข้าใจผิดหรือเขาไม่เข้าใจก็ไปรายงานข่าวแบบคนละเรื่องคนละราว เพราะนั้นคุณตันเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำหน้าที่แปลเรื่องราวต่างๆ นะครับ ส่วนในการต่อสู้คดีเราก็ต่อสู้เหมือนเดิมเหมือนกับคดีแรกแต่ทั้งนี้เราต้องยอมรับครับในกระบวนการยุติธรรมของบ้านเรา ก็มีอยู่3ศาลศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา เมื่อศาลว่ายังไงเราต้องยอมรับในกระบวนการยุติธรรมถ้าเราไม่ยอมรับ มันเดินไม่ได้ ไม่ใช่พอศาลตัดสินให้เราผิดเราก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่ยุติธรรมมันไม่ถูกหรือพอศาลตัดสินให้เราชนะเราบอกว่า ดีมันไม่ใช่เพราะทุกอย่างเป็นไปตามกลไกของกระบวนการยุติธรรมนะครับแล้วก็ผมก็ยังเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของศาลบ้านเราอยู่นะ
พี่คะขอย้อนถาม